หน่วยพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ท่านดรอดุลศักดิ์บุญอเนก ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านวิทยากรพี่เลี้ยง คณะทำงาน รวมไปถึงผู้เข้ารับการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา หน่วยพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ในรูปแบบออนไลน์ทุกท่านค่ะ ดิฉัน ดรสาธกาตาลชัย ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด รับหน้าที่พิธีกรผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในวันนี้นะคะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดนะคะ ก็ได้รับเกียรตินะคะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นหน่วยพัฒนา หน่วยต้นแบบ หน่วยที่สองของการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา จำนวน สี่ร้อยห้าสิบสอง ท่าน ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด ในลำดับต่อไป ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ท่านดรอดุลศักดิ์บุญอเนก ได้กล่าวต้อนรับและพบปะพร้อมบรรยายพิเศษแด่ผู้เข้ารับการพัฒนาและผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ทุกท่านค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม ท่าน คณะทำงาน วิทยากรพี่เลี้ยง และก็ที่สำคัญที่สุดก็ ว่าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ ทุกท่าน สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบสี่ ท่านณวันนี้นะครับณตอนนี้ แต่มียอดที่ให้เข้ารับการอบรมได้ สี่ร้อยห้าสิบสอง คน ดังนั้นขาดไปอยู่สิบ ยี่สิบแปด นะครับ ประถมศึกษาก็ หายไป สิบสี่ มัธยมก็ สิบสี่ คนนะครับ ดังนั้นก็ไม่ครบตาม สี่ร้อยห้าสิบสอง คนนะครับ ก็ถือว่าได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนมากอยู่นะครับ ก็ก่อนอื่นยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่จะเป็น ผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ใน เบื้องต้นก็คือต้องเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ซึ่งการอบรมในวันนี้ในครั้งนี้ได้รับการ มอบหมายให้สพมร้อยเอ็ดนะครับ เป็นหน่วยฝึกก็ ต้องขอบคุณทางผู้บังคับบัญชานะครับ ที่ให้ความเชื่อมั่น เชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจนะครับ ก็จะ ให้ความรู้คณะ เราให้มากที่สุดนะครับ ทั้งประสบการณ์นะครับ ซึ่ง ทางเขตพื้นที่ได้เตรียม ทั้งสามระยะนะครับทางหน่วยฝึกเรานะครับ ต้องขอบคุณทางคณะทำงาน ในทุกเขตพื้นที่ครับที่ท่านอาสาเข้ามานะครับ วิทยากรพี่เลี้ยงทุกท่านนะครับที่อาสาเข้ามาเป็นวิทยากรพี่เลี้ยง ให้กับแต่ละกลุ่มนะครับทั้งส่วนรวมด้วยนะครับ ดังนั้นก็ฝากท่านวิทยากรพี่เลี้ยง ได้ช่วยนะครับช่วยเหลือผู้เข้ารับการอบรมนะครับในกลุ่มที่ท่าน รับผิดชอบนะครับ ในประถมศึกษามีเก้ากลุ่มด้วยกัน มัธยมศึกษามีสิบสี่กลุ่มนะครับ ก็ จะเป็นกลุ่มใหญ่ทีเดียวนะครับกลุ่มหนึ่งยี่สิบคนนะครับบางกลุ่มก็สิบเก้าบางกลุ่มก็สิบเจ็ดนะครับตามที่เรารายงานเข้ามานะครับเนื่องจากตอนศึก ศึกษาธิการจังหวัดแต่ละจังหวัด แจ้งรายชื่อเข้ามาก็คงจะยังไม่ได้สำรวจว่าใครสละสิทธิ์ นะครับหรือใครไปอบรมรองเออไปอบรมผอ.โรงเรียน ใครบรรจุแล้วอย่างนี้นะครับก็จำให้ เวลากระชั้นชิด ติดประสานงานคนที่จะมาแทนก็ได้ส่วนหนึ่งครับอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าได้ตามนี้นะครับ ก็เริ่มนับเวลาเลยนะครับ หน่วยฝึกเราใช้ โปรแกรม WebEx นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ รับคนได้รองรับได้เยอะมากนะ หนึ่งพัน คน ดังนั้นเราจะไม่มีปัญหาเลยนะครับของหน่วยฝึกเราเพราะว่าของเรานี่เข้ามาได้เลยพันคนนะครับ รวม คณะทำงานวิทยากรพี่เลี้ยงทั้งหมดนะครับ กับผู้เข้ารับการอบรมก็ยังไม่ถึงนะครับไม่ถึงพันนะครับ ดังนั้นก็ ฝากนะครับเดี๋ยวทางฝ่ายเทคนิคจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากผู้เข้ารับการ พัฒนานะครับ ว่าเป็นห่วงท่านไม่ใช่อะไรหรอกนะครับในเรื่องการโพสต์เมื่อกี้เหมือนกันทางฝ่าย วัดประเมินผลได้มารายงานผมแล้วนี่ขนาดเบื้องต้นนะ นะครับก็ฝากว่ามันเห็นกันทุกคน นะครับ แล้วก็ท่านแต่ละท่านจะมีคนนั่งดูท่านอยู่นะครับเพราะเราเรามีวิทยากรพี่เลี้ยงแต่ละกลุ่ม มี วิทยากรใหญ่ด้วยนะครับ มีคณะฝ่ายวัดผลประเมินผลด้วยบางท่านอาจจะมองไม่เห็นในหน้าจอว่ามีใครดูนะครับแต่ว่าเรามีคณะวิทยากรได้ดูท่านอยู่ ดังนั้นจะทำอะไรให้ระวังเหมือนคล้ายๆว่ามีคนมองเราดูมองเราดูมองดูเราอยู่ตลอดเวลานะครับ บางทีท่านไม่เห็นหรอกในหน้าจอเหมือนผมไม่เห็นท่านเห็นบางคนแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าส่วนรวม ส่วนของวิทยากรเนี่ยจะดูเป็นรายบุคคลเลยนะครับ ดังนั้นแล้วก็ระบบนี้นะครับโปรแกรมนี้จะเช็ค การเข้าการออกโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะปริ้นออกมารายงานเป็นกลุ่ม ตามที่ ฝ่ายเทคนิคท่าน บันทึกไว้นะครับก็จะจัดกลุ่มไว้เป็นที่เรียบร้อยว่า กลุ่มนี้วิทยากรพี่เลี้ยง กลุ่มคณะทำงานนะครับกลุ่มของผู้เข้ารับการพัฒนา คือว่าที่ท่านรองผอ.โรงเรียนเนี่ยนะครับ ดังนั้นท่านเข้าท่านออกเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญทางสพท.ท่านเน้นย้ำตลอดว่า แม้จะเข้าแต่ว่าปิดหน้าจอ ท่านก็ ถือว่าท่านยังไม่ได้เข้ารับการพัฒนานะครับ ดังนั้นการปิดหน้าจอท่านอาจจะปวดท้องเข้าห้องน้ำ ในระยะสั้นๆไม่เป็นไรนะครับคล้ายๆเหมือนเราอยู่ในห้องประชุมนี่แหละ เราเวลาเราอยากเข้าห้องน้ำเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำก็กลับมาในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับไม่น่าจะนานเกินไป เหมือนกันนะครับแต่เปิดหน้าจอไว้นะครับ งั้นฝากทุกท่าน ผู้รับ ผู้เข้ารับการพัฒนาสำคัญที่สุดนะครับเพราะ เดี๋ยวฝ่ายวัดผลจะ พูดเรื่องเกณฑ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเช้าคนเข้ายังมาไม่ครบก็เลย เกินนำไปแล้วรอบหนึ่งแต่รอบนี้คนครบแล้วนะครับก็จะให้พูดอีกทีหนึ่งนะครับ ในระยะที่หนึ่งก็จัดตามตารางนะครับก็ให้ ทุกท่านเข้ารับ ฟังนะครับ รับชมทางออนไลน์นะครับให้ ได้รับความรู้ประสบการณ์ อย่าง ดีที่สุดนะครับตามที่ท่าน นั่งอยู่ที่บ้านนั่นแหละนะครับท่านก็จะได้รับฟังนะครับรับชมเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ฝากว่าตามตารางนี้เราประสานผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ตรงต่างๆมาเล่าให้ท่านฟัง เป้าหมายในการของหน่วยพัฒนานี้นะครับตามสพท.ต้องการก็คืออยากเห็นว่าท่านได้ประสบการณ์ในการที่จะไปเป็นรองผู้อำนวยการ โรงเรียนนะครับ ที่ดี จะต้องทำอย่างไรนะครับดังนั้น ก็จะได้รับเต็มที่นะครับ ซึ่งเรามั่นใจว่าท่านทำได้เพราะว่าท่านก็เคย อยู่กับรองผอ.โรงเรียนอยู่แล้วนะครับ อยู่เห็นกันนะครับแต่ว่า เมื่อจะไปเป็นทั้งทีนะครับก็อยากให้ท่านได้ ฝึกประสบการณ์ตรงนะครับแล้วก็ให้รับความรู้ไปด้วยนะครับตามตาราง ห้าวันโอ้เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันตอนนี้เต็มที่เลย เวลาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับแต่ละวัน ดังนั้นท่านอยาก หายไปไหนนะครับเพราะว่าเก้า เวลา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปนี่ นิดเดียวนะครับเพราะว่าทั้งหมดสิบห้าวัน ถ้าไม่ครบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ผมดูแล้วฝ่ายวัดผลประเมินผลเมื่อกี้นะท่านจริงจังมากเลย นะท่านบอกว่าโอ้โห ท่านผอ.คะต้อง เตือนให้หน่อยนะเมื่อกี้มีคนส่งเอาข้อสอบไปว่ากันทำรู้ข้อสอบมาอย่างไหนไม่รู้นะอย่าทำนะครับบางที มันเกิดความเสียหายท่านจะ รับผิดชอบไม่ไหวนะก็เป็นห่วงท่านอย่าทำ เล่นกันนะครับเอาจริงเพราะว่า ตรงนี้มันออนไลน์ครับมีคนเห็นเรา เราอาจจะไม่เห็นเขาก็ได้ดังนั้นก็ฝากท่านนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับ ห่วงใยทุกท่านนะครับอยากเห็นท่านผ่านการอบรมไปทุกคนนะครับ แต่ก็ต้องยึดนะครับยึดใน หลักการนะครับ ตามกำหนดตัวบ่งชี้ด้วยนะครับ ก็ฝากทุกท่าน มีบางท่านคลอดลูกด้วยนะครับเมื่อกี้เราก็แก้ปัญหาให้แล้วนะครับ คลอดลูกวันเมื่อวานว่างั้นนะครับ ก็ยังให้สิทธิ์อยู่นะครับยังยังต้องช่วยกันนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับวันแรก ก็จะให้พบปะกับวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับมีอะไรก็สอบถามกันตอนนั้นนะครับถ้าในช่วงวันนี้ช่วงนี้แก้ปัญหากันนะครับบางท่านยังเข้ามาไม่ได้นะครับหรือยังไงก็ต้องหาวิธีนะครับ ปรึกษาวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับก็อย่าไปรวมที่เดียวท่านมัทุวลีคนเดียวก็ปวดหัวแล้ว <laughs> แต่ท่านทำได้อยู่หรอกนะครับแต่ว่าบางทีสายมันซ้อนกันท่านมีวิทยากรพี่เลี้ยงปรึกษาเลยนะครับท่าน ท่านวิทยากรพี่เลี้ยงก็มาประสานนะครับประสานส่วนกลางถ้าท่านตัดสินใจไม่ได้นะครับ ของวันแรกในมีพบปะนะครับตาม ตารางนะครับวิทยากรพี่เลี้ยงวันนี้แหละนะครับ แล้วก็ถ้ายังคุยกันไม่เสร็จ วันที่เออหลังยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับท่านคุยกันอีกสักชั่วโมงก็ไม่มีไม่เสียหายนะครับ ในระบบนี้คุยกันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับของ โปรแกรม WebEx นี่ครับมีห้องย่อยอยู่ด้วยนะครับ ในห้องย่อยท่านสามารถคุยกันได้ปรึกษากันได้ด้วยนะครับ ดังนั้นก็เป็นโปรแกรมที่ดีครับ สามารถไม่ต้องออกไปเข้าใหม่ ตอนนี้อยู่ในห้องเลย ท่านก็ไปเข้าห้องห้องเล็กห้องย่อยท่านได้นะครับซึ่งท่านก็เข้าไปแล้ว ก็สามารถคุยกันปรึกษากันได้นะครับ ในวันนี้ กับวันพรุ่งนี้นะครับตอนเย็น ในวันนี้อยากได้ประธานและก็คณะกรรมการกลุ่มนะครับกลุ่มที่ท่านอยู่ นะครับถ้าจะ มีชื่อของกลุ่มไหมก็แล้วแต่ท่านนะครับ ส่วน ส่วนกลุ่มใหญ่ รุ่นรุ่นของท่านนะครับอยากเห็นว่าทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสี่ ท่านที่เข้ามาอบรมวันนี้นะครับยอดในวันนี้นะครับ ให้มีประธานรุ่น ซึ่งผมบอกพี่เลี้ยงวิทยากรพี่เลี้ยงในแต่ละกลุ่มแล้วนะครับให้ท่านเลือก ประธานในกลุ่มเพื่อจะมาเลือกกันเองอีกทีหนึ่ง ให้มีประธานรุ่นเสร็จก็จะมีคณะกรรมการรุ่นนะครับ ให้มี รุ่นของท่านนะก็รุ่น รองผอ.สถานศึกษา รุ่นนี้นะครับใหญ่ที่สุด เป็นรุ่นที่ใหญ่มากนะครับจำนวนคน สี่ร้อย ยี่สิบสี่ ท่านด้วยกันวันนี้นะครับ มีอยู่ทุกจังหวัดด้วยในภาคอีสานนะครับถือว่ายิ่งใหญ่มาก ท่านก็จะมีเครือข่ายครับไม่ใช่ว่าอบรมเสร็จไปแล้วทางใครทางเรา อืมทางใครทางมัน จบแล้วจบเลยไม่ใช่ครับผม ผ่านมาจนถึงวันนี้รุ่นไหนก็กลับไปหากันทุกครั้งนะครับ ความหมายว่ากลับไปเลี้ยงรุ่น กลับไปมีกิจกรรมรุ่นด้วยกันตลอด จน ผมว่าไม่ใช่เกษียณอายุราชการนะครับ อย่างรุ่นของผมครูใหญ่อย่างนี้รองผอ.เขตผอ.เขตไปเจอกันก็ยังมีรุ่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ หวังว่ารุ่นของท่านก็จะเป็นรุ่นนะครับไม่มีเครือข่ายด้วยกันนะครับนั่นคือความหวังของการจัดพัฒนา ด้วยอันนี้สำคัญ สำคัญด้วยนะครับนะครับในการที่จะสร้างเครือข่าย ดังนั้นก็อยากเห็นว่า ท่านมีโอกาสได้พบปะกันนะครับ ระยะที่หนึ่งก็ ส่วนวันที่สองวันที่ สิบสี่ สิบห้านะครับในช่วงของวิทยากรพี่เลี้ยง สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานี่ ก็ก็อยากให้รวมกันอยู่นะครับตอนนี้จะเป็นห้องใหญ่ มีวิทยากรตามตารางนะครับคือ คือเราจะเป็นการให้ความรู้นะครับสร้างความตระหนักช่วยกัน ในเรื่องของกฎหมายวินัยนี่นะครับก็ยังให้รวมกันนะครับ ไม่ได้แยกนอกนั้นแยกนะครับใน สิบหกถึงสิบเจ็ดนาฬิกา ถ้าเวลาไม่พอก็เหมือนผมว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาท่านคุยกันได้ต่อนะครับ แต่ในวันที่สองวันที่สิบเออวัน วันพรุ่งนี้ให้ได้ประธานรุ่นนะครับกรรมการรุ่นนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ระยะที่สอง ที่ผมได้นำเรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ก่อนวางแผนนะครับท่านก็อนุญาตนะครับทาง ทางฝ่ายจัด ของสพทท่านก็อนุญาต ว่าร้อยเอ็ดเรา ทาง คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด อนุญาตให้จัดกิจกรรมได้ไม่เกินพันคนนะครับ เพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีการ ติดต่อ โควิดนี้น้อยนะครับ ดังนั้น ก็สามารถทำได้นะครับในการที่จะให้ท่านมาฝึกในระยะที่สองนะครับ อยากให้ท่านในกลุ่มท่านเห็นหน้าค่าตากันนะครับ ได้คุยกันปรึกษาหรือกันนะครับ ซึ่งตอนในในวันนี้ ทางเชียงรายจัด ประชุมสบมทครับสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนนะครับทั่วประเทศเลยนะครับเขายังจัดได้นะ ก็โดย การ ตรวจ เอ ที เค ก่อน เข้าประชุม ทางร้อยเอ็ดก็จะเอา วิธีการเดียวกันครับเพื่อให้ท่าน สี่ร้อย ยี่เท่าไหร่นะสี่ร้อย ยี่สิบสี่คน ได้มา เป็นเครือข่าย เป็นรุ่นจริงๆนะครับไม่ใช่อบรมพัฒนาไปแล้ว ทางใครทางเรา อยากให้ท่านได้เป็นองค์กรหนึ่งเป็นหน่วยเป็น เครือข่ายหนึ่งครับที่ยิ่งใหญ่มากท่าน มีอายุน้อยๆกันเองนะผมดูแล้วก็บางท่านก็อนาคต ยังเหลืออีก เยอะเลยในราชการ ดังนั้นการเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่กันเป็นรุ่นเป็นเครือข่าย ที่มีโอกาสได้พบปะกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในการจัดอบรมพัฒนา ในแต่ละครั้งแต่เนื่องจากโควิดนะครับแพร่ระบาด ก็จึงทำให้ทางสพทได้กำหนด ร่างๆไว้นะครับเป็นออนไลน์แต่ท่านก็เปิดให้อยู่ว่าในระยะที่ทางหน่วยพัฒนานี่สามารถทำได้ก็ให้แจ้งเสนอไปซึ่งท่านก็อนุญาตนะครับ แต่ติดขัดเรื่องงบประมาณแค่นั้นเอง ซึ่งผมมั่นใจว่าท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่ท่าน พัฒนาอบรมผ่านไปนี่ท่านจะ ไปเป็นรองผอ.นะครับหรือก่อนที่จะมานี่หลายท่านก็แจ้งความประสงค์ว่า อยากมาพัฒนาเพื่อที่จะ มีสิทธิ์ มีโอกาสเมื่อตำแหน่งว่างทันทีได้บรรจุทันที พร้อมที่จะ ออกค่าใช้จ่ายเองว่างั้น ก็หลายท่านนะครับแต่ท่านที่ ท่านที่ไม่ได้คิดไว้ว่าโอ้แต่เราอยู่ที่หนึ่งที่ ห้าอยู่แล้วได้บรรจุแน่นอนไม่ออกกับเพื่อนก็ได้ไหม อันนี้ก็คงจะ เนื่องจากติดขัดเรื่องงบประมาณต้องขอเนี่ย ขอเราช่วยกันนะครับ ก็อยากให้ท่านได้มาเห็นของจริงไม่ใช่ออนไลน์ไปดู เอ่อ ที่โรงเรียนใครโรงเรียนเรากลับมาก็ มา ทำให้ หลักสูตรจบไปแค่นั้นเองนะครับไม่ไม่อยากเห็นอย่างนั้น อยากเห็นว่าสิ่งที่จะได้รับคือท่านมีเครือข่าย มีรุ่น มีกลุ่มท่านนะครับอย่างน้อยยี่สิบท่านในกลุ่มจะได้คุยกัน แล้วก็ ออกไปกินข้าวด้วยกันทานข้าวด้วยกันนะครับได้พูดปะพบปะกันในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันก็ยังดีนะครับดังนั้นก็ทางหน่วยพัฒนาเรา ก็ฝากวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับได้คุยกัน ฝากไปถึงท่านผู้เข้ารับการพัฒนานะครับได้ช่วยกัน นะครับในงบประมาณไม่ไม่เยอะนะครับ ก็ตั้งไว้ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับต่อท่าน ก็แจ้งคณะนะครับถ้าท่านใดมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรไม่ได้จริงๆก็แจ้งได้นะครับแจ้งแจ้งผ่านท่านวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับเราจะหาวิธีพัฒนาให้นอกจากแบบที่เราวางแผนไว้นะครับแต่ว่า หน่วยฝึกก็โรงเรียนที่จะเตรียมไว้ให้ท่านก็ ประสานเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีในจังหวัดร้อยเอ็ดเรา โรงเรียนมัธยมศึกษา ในกลุ่มมัธยมก็จะไปนะครับประถมศึกษาสามเขตก็เขตละห้าโรงเรียนครับ ทางมหาสารคามก็อาสามา สามสี่โรงสามโรงครับสามโรงเรียน มัธยมนะครับก็จะจัดให้ไป กาฬสินธุ์สามโรงครับนี่ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้จัด ว่ากลุ่มไหนจะได้ไปตรงไหนนะครับแต่ว่าตามมาตรการ ในตอนนี้จะต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนมาหนึ่งวันนะครับท่านจะตรวจเองหรือจะไปโรงพยาบาล ก็ได้นะครับจะให้ถ่ายรูปแล้วก็ หา หลักฐานว่าท่านได้ตรวจแล้วนะครับยืนยันมานะครับ ก็จะดำเนินการได้ต่อไปยกเว้นท่านที่ ไม่ได้จริงๆนะครับก็ยังยังจะหาวิธีให้นะครับท่านที่มาไม่ได้ยัง คลอดลูกยังเดินไม่ได้อย่างนี้นะครับยัง ไปมาไม่สะดวกอย่างนี้นะครับ ก็ยังจะมีกิจกรรมร่วมกับเพื่อนอยู่แต่ใช้วิธี หรืออาจจะ ให้ท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวทางทีมงานจะคุยกันอีกทีนึงนะครับในรายละเอียด แต่แต่มาตรการแรกระยะที่สองให้ดำเนินการตามแผนแรกก่อนนะครับ ถ้า พออบรมไปเจ็ดวันนี้มี โควิดระบาดหนักขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้ทำตามแผนหนึ่ง นะครับก็แผนสองก็รองรับไว้ไว้แล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ตามนี้ก่อนนะครับก็ขอความร่วมมือทุกท่านเป็นความหวังดีต่อท่านนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากให้มา ร้อยเอ็ดหรอกสารคามกาฬสินธุ์หรอกนะครับแต่เป็นศูนย์รวมกองกลาง หมายความว่าอยู่กลางเลยผมดูแล้ว ท่านที่จะมาจากนู้นจากมาจากบึงกาฬ หนองคายก็มาที่นี่ก็กลาง ท่านที่มาจากอุบลอย่างเงี้ยก็มาที่นี่ก็กลางนะครับ ก็ถือว่า เป็นศูนย์กลางอยู่นะครับ ก็มา ทางโรงเรียนที่อาสาสมัครผมขอท่านว่าเลี้ยงข้าวเที่ยงท่าน แถมข้าวเย็นอีกนะครับ แต่ละกลุ่มจะให้ไปสองกลุ่มนะครับ กลุ่ม ให้ไปโรงเรียนอีกสองกลุ่มเป็นสี่สิบคนประมาณนะ ประมาณสี่สิบคนไปด้วยกันไปโรงเรียนแรกวันแรก ครับดูผลงาน best practice ของโรงเรียนดูการจัดการ บริหารงานของโรงเรียนที่เป็นเลิศนะครับอย่างไร เสร็จแล้วครึ่งวันท่าน ก็จะฝากทางโรงเรียนว่าพาท่านไปดูบริบทนะครับของ จังหวัดนะครับที่ น่าดูนะนะ อย่างร้อยเอ็ดเราก็จะมีพาท่านขึ้นหอโหวตอย่างนี้นะ หอโหวตไปมหาเจดีย์ชัยมงคลไปดูที่ ไปสถานที่ อะไรอินทผลัมใหญ่ที่สุดในโลก ลักษณะนี้นะ ก็จะให้ท่านได้เห็นของจริง ดีกว่าจะไปดูใน YouTube นะ นะขึ้นหอโหวตก็ขึ้นจริงครับสามสิบกี่ชั้นหรือสามสิบ ห้าชั้นสามสิบสี่ชั้น ครับเดินทีละชั้นทีละชั้นไปดูนะครับอยากทานข้าวที่ชั้นที่เท่าไหร่นะเขาให้ทานข้าวเนี่ยก็ ดูวิวบรรยากาศมากเลย เนี่ยในยี่สิบเก้า แล้วชั้นที่ มี ครับมี ชั้นที่สามสิบห้ามี พระศรีพระสารีริกธาตุนะครับให้สะให้เราไอ้กราบ ไหว้แล้วก็ดูวิว นะครับมองตรงนี้สามารถมองเห็น พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ที่อำเภอหนองพอกเลยนะครับ ก็อยากเห็นว่าเรามาแล้วก็ แล้วทางร้อยเอ็ดนี่จะมี โรงแรมไม่แพงครับ โรงแรมราคาไม่เกินห้าร้อยก็เยอะนะครับ ต่อวันต่อคืน ก็ให้แต่ละกลุ่มท่านคุยกันเองนะครับเพราะว่าทางเขตพื้นที่ไม่ได้ไป คุยโรงแรมให้นะครับให้ท่านไป ไปไปไปจองเอาเองเลยนะครับ ไปพักร่วมกันท่านคุยกันท่านว่าเออไปตรงนี้ก็ได้นะก็แล้วแต่ท่านนะครับแล้วตอนเย็นลง ทางร้อยเอ็ดนี่ยัง ยังมีร้านอาหารนะครับเปิดเปิดได้อยู่นะครับทานข้าว ร่วมกันอะไรเนี่ยมีแสงสีเสียงอยู่นะครับเพราะว่า ทางจังหวัดเปิดโอเพ่นได้ไม่เกิน หนึ่งพัน คนครับตอนนี้ ก็แจ้งคณะเรานะครับ อย่างหนึ่งก็อยากให้ท่านออกมาพบกันด้วย ออนไลน์อย่างเดียวบางทีเบื่อนะ ผมว่าเสีย สงสารท่านว่าโอ้น่าไม่น่าโควิดไม่น่ามา ท่านจะได้มาอบรมกันที่โรงแรมจริงๆนะครับจะได้เดินไปเดินมาได้พบกันบ้างนะครับ อันนี้ก็โอกาสสักระยะนะครับระยะที่สอง วันที่สองไปอีกโรงนะครับ ของกลุ่มเดิมกลุ่มสี่สองกลุ่มที่ท่านไปด้วยกัน วันที่สามก็ไปกลุ่มเดิมเออไปอีกโรงหนึ่งครับสรุปว่าท่านจะได้ดูสามโรงเรียน ไปสามโรงเรียนแล้วก็ มีบริบทต่างๆ ท่านก็จะพาไปนะครับทางโรงเรียนจะพาไป ไปดู องค์กรเอกชนบ้างไปดู เศรษฐกิจพอเพียงบ้างแถวๆนั้นนะครับให้ท่านได้เห็น เสร็จแล้วก็ เรื่องข้าวเที่ยงข้าวเย็นนะครับ โรงเรียนพร้อมที่จะดูแลท่านสี่สิบท่านพร้อมวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับ วิทยากรพี่เลี้ยงก็จะให้ตรวจ เอ ที เค พร้อมกับ ท่านลงไปเป็นพี่เลี้ยงจริง ในระยะที่สองนะครับ ให้ได้คุยกันเต็มที่นะครับ สามวันครับสรุปว่าสามวันนี้ท่านไปด้วยกันสามโรงเรียน วันที่สี่ก็นำเสนอ ผลการศึกษาดูงาน สรุปการศึกษาดูงาน และจัดทำรายงานผลการศึกษาดูงานนี่ครับ ทางทีมคณะทำงานได้คุยกัน ว่าจะให้ท่าน ไปที่โรงแรมนะครับ โรงแรมที่รับได้นะครับสักสี่ห้าร้อยหกร้อยคน ซึ่ง ทางร้อยเอ็ดได้จัดอยู่บ่อยๆนะครับงานแต่งงานก็คนเจ็ดแปดร้อยนะครับ จัดอยู่ทุกวันเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไร ก็ เราก็จะจัดให้ท่านได้คุยกันได้เจอกันในกลุ่มของท่าน นะครับวันที่ วันที่ เท่าไหร่ ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสามนะครับ ส่วนยี่สิบสี่ก็นำเสนอผลการศึกษาดูงานอยู่ ถ้ายี่สิบสาม สำเร็จลุล่วงด้วยดีวันที่ยี่สิบสี่ก็จะให้ท่าน เดี๋ยวค่อยคุยกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะ ให้ท่านเดินทาง กลับก่อนนะครับแต่ว่ายังต้องเช็คเวลาให้นะครับ เพราะว่าเดินทางมาหลายจังหวัดนะเพื่อไปเตรียม การในระยะที่สามระยะที่สามออนไลน์นะครับ ออนไลน์คือการจัดทำแผน ก็จะได้พบวิทยากรก่อน เสร็จแล้วท่านก็นำ สิ่งที่ท่านเห็น เบสต่างๆนะครับ ไปคิดทำแผนว่าจะไปเป็นรองผอ.โรงเรียนและน่าจะมีโครงการอะไรที่ท่านคิดได้นะครับอาจจะเป็นไม่เป็นแผนเล่มทั้งหมด แต่ว่าสิ่งที่อยากทำอยากเห็น อยากอยากจะทำนะครับ นะครับ เดี๋ยวฝ่ายวัดผลจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ งั้นในระยะที่สาม สามวันออนไลน์กันนะครับออนไลน์กัน ก็แจ้ง คร่าวๆไว้เพียงแค่นี้นะครับมีอะไร สงสัยนะครับ ก็ให้ท่านปรึกษาวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับซึ่งในแต่ละวันจะมี อยู่ดูท่านอยู่นะครับดูแลท่านอยู่นะครับ ก็ในการฝึก การพัฒนา ก่อนการแต่งตั้งในครั้งนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับแล้วก็ขอให้ผู้เข้ารับการพัฒนาทุกท่าน มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับก็สำเร็จในการพัฒนาก่อนแต่งตั้งทุกท่านนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดท่านประธานหน่วยพัฒนานะคะท่านดรอดุลศักดิ์บุญอเนกเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะที่ในวันนี้ท่านได้มาพบปะแล้วก็ให้กำลังใจชี้แจงแนวทางที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้เข้ารับการพัฒนาทุกๆท่านค่ะในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะตามที่ทางท่านประธานหน่วยพัฒนา